นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สกุณีคติชาดก พุทธกาลสมัยหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับจำพรรษาในพระเชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ทรงปรารภกับภิกษุจำนวนมาก เมื่อออกนอกพระอาราม ได้จาริกไปในสถานที่อันไม่ควรแก่สมณสงฆ์ ดูก่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย หากเที่ยวภิกขาจารไปในชนบท ก็ไม่สู้จะพบเห็นหรือได้ข้องแวะกับสิ่งไม่สมควรแก่สงฆ์นัก แต่เมื่อใดภิกษุต้องผ่านเข้าในชุมชน อันมีผู้คนหลากหลายอาชีพ บางครั้งต้องพบเห็นการทำบาปอันน่าโศกเศร้า ทำให้จิตใจไม่สงบ ไม่สามารถปฏิบัติความเพียรทางสมาธิได้ เมื่อได้ฟังพระพุทธองค์ปรารภแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ได้ออกไปบิณฑบาต ครั้นภิกษุรูปหนึ่งออกไปแถวโรงฆ่าสัตว์ ก็เห็นภาพอันน่าหดหู่ใจ
แพะยังไม่แล่หนัง ยังไม่ได้ต้มเลยนะสมณะ โรงฆ่าสัตว์อ่ะไม่มีอาหารถวายหรอก <laughs>
ปาณาติบาต เอาชีวิตผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตนเช่นเนี้ย บาปกรรม บาปกรรม
ขณะที่บางคราว ภิกษุก็บังเอิญต้องผ่านเข้าไปใกล้อโคจรสถาน เช่นบ้านเหล่าคณิกา สำหรับบุรุษผู้หลงมัวเมาในมังสากามารมณ์ ให้เกิดอุทธัดขัดข้องแก่เพศบรรพชิต จนพระหลายรูปต้องมัวหมองอย่างไม่ควรจะเป็น เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เมื่อภิกษุกลับสู่พระอารามแล้วก็นำมาปรารภข้ออาบัติกันอยู่เนืองๆ
นี่ท่าน เมื่อเช้าอ่ะเราเดินผ่านโรงฆ่าสัตว์ นักฆ่าสัตว์กำลังจะแล่เนื้อแพะ ข้าเห็นแล้วหดหู่ใจจริงๆ
ท่านก็เจอเรื่องแบบนี้เหรอเนี่ย
เมื่อเช้าเราสองคนก็เจอ เดินผ่านที่อโคจร เจอเหล่านางคณิกา จนพวกข้ารู้สึกมัวหมองอย่างไม่เคยมาก่อน
ซึ่งความสับสนทุกข์ร้อนของภิกษุทั้งหลายย่อมแจ้งในพระญาณอันมากด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ดังเคยเป็นมาเสมอ จึงทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายนั้นให้ระมัดระวังและสำรวมกายใจ รำลึกอยู่เสมอในสถานที่ซึ่งปลอดภัยแก่นักบวช ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในอดีตนกมูลไถตัวหนึ่งเกือบถึงแก่ชีวิตเพราะหลงออกไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่สมควรมาแล้ว
ข้าแต่พระพุทธองค์ โปรดทรงเล่าเรื่องอดีตชาติที่ตรัสนั้นแก่พวกเราด้วยเถิด
พระพุทธองค์ทรงระลึกพระชาติครั้งนั้นด้วยญาณบุพเพนิวาสานุสติตรัสเล่าสกุณีคติชาดกขึ้นดังนี้ณผืนนาอันกว้างใหญ่ในอดีตกาลนั้น การกสิกรรมยังเป็นอาชีพเดียวของหมู่ชน เมื่อปลายหนาวจะเข้าฤดูฝนทุกปี จะมีชาวนามาไถพลิกพื้นนาเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์ธัญพืชรับฤดูพรรษา กลางพรรษาข้าวกล้าก็จะเปลี่ยนสีน้ำตาลของพื้นดินเป็นพรมสีเขียวของต้นข้าวที่จะสะบัดไปโบกลาเม็ดฝนปลายฤดูเพื่อยืนต้นขึ้นชูรวงไปจนจดฤดูแล้ง เมื่อลมอุ่นผ่านมาทักทายใบข้าวหลายใบก็สละตัวเองร่วงไปเพื่อรักษาอาหารเลี้ยงรวงและเมล็ด จนลมร้อนโบกโบยข้าวทุกรวงก็สุกเป็นสีทองเต็มทุ่งรอชาวนามาเก็บเกี่ยวเอาไปเหมือนที่เคยเป็น และช่วงเวลานี้นกกานานาชนิดก็จะมาเยือนผืนนาเหมือนแม่บ้านจับจ่ายตลาด หลังจากฟางเส้นสุดท้ายถูกเก็บเอาไปก็จะไม่มีใครกลับมาทุ่งนาอีกก้อนหินตะปุ่มตะป่ำถูกแดดเผาจนแข็งเป็นหินไม่เป็นที่ปรารถนาของใครนอกจากนกตัวเล็กๆชนิดหนึ่งที่อาศัยพักพิงและหากินอยู่กับรอยไถนี้ มันคือนกมูลไถครอบครัวหนึ่ง นกมูลไถมีขนาดเล็กแต่ว่องไวและปลอดภัยอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีก้อนไถเช่นนี้
ตื่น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 เร็วๆเถอะลูก เดี๋ยวแดดร้อนน่ะพวกหนอนจะหนีลงใต้ดินกันหมด แล้วพวกเจ้าจะอดกินกันนะ
ใช่ใช่ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีด้วย พวกเหยี่ยวก็ไม่มีสักตัวหนึ่ง เหมาะแก่การออกหากินจริงๆ
นกมูลไถเหล่านี้มีวินัยเคร่งครัดไม่เคยบินออกไปไกลจากที่นาของตนเลยเพราะสามารถหลบภัยซอกซอนในระหว่างก้อนดินแข็งๆนั้นได้ เมื่อลูกๆเริ่มโตขึ้นพ่อแม่นกก็คอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกนกตัวหนึ่งคิดนอกคำสั่งอยู่
เอานี่พี่จับหนอนมาให้ อย่างงอนดิ
โอ๊ยเบื่อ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  ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยพี่กินเถอะเดี๋ยวฉันจะไปเดินเล่นแถวๆนั้นหน่อย
ตามใจเจ้าก็แล้วกัน แต่อย่าออกไปไหนไกลล่ะ
เมื่อลูกนกมูลไถมีโอกาสพ้นสายตาพี่และพ่อแม่แล้วมันก็บินหนีออกจากบริเวณที่นาของตนไปยังป่าโปร่งที่หมายตาไว้
วู้ฮู้วู้ว้าวสุดยอดไปเลยได้เห็นสีเขียวๆแดงๆกับเขามั่งโหโลกนี้ช่างสดใสสวยงามจริงๆเลยยาฮู ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลยรู้แบบเนี้ยบินออกมาตั้งนานแล้วเย่เย่อากาศดีจริงๆเลย
การที่นกมูลไถบินออกนอกถิ่นของตนนี้นับว่าประพฤติผิดอย่างน่ากลัวเพราะถิ่นที่มันมาเยือนนับเป็นสถานที่อโคจรของนกมูลไถ
<laughs> อโคจรแปลว่าไม่ควรมา แต่เมื่อเจ้าเข้ามาข้าก็จะจัดให้เจ้าและเจ้านกมูลไถตัวน้อยเอ๋ยเสร็จข้าแน่ <laughs> ดีจริงเชียวไม่ต้องเสียเวลาออกล่าเหยื่อให้เหนื่อยจะเอาไปทำอะไรกินดีนะ ต้มยำหรือผัดกะเพราดี
นับเป็นเคราะห์ร้ายหรือบทลงโทษที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็ตาม นกมูลไถก็ตกอยู่ในอันตรายอย่างสุดเลี่ยงไม่ได้ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติก็ต้องดำเนินไป ในพริบตาที่นกมูลไถตกอยู่ในกรงเล็บเหยี่ยว มันก็รู้ชะตากรรมของตัวเอง
โอ๊ยโธ่เอ้ยนี่เพราะเราดื้อต่อพ่อแม่แท้ๆไม่น่าเลยเรา
เหยี่ยวนักล่าจับเอานกมูลไถขึ้นไปคาบไว้บนไม้สูงเพื่อที่จะฉีกเนื้อเจ้านกมูลไถกินแต่เมื่อได้ยินคำรำพันก็หยุดฟังอย่างพิศวง
ไม่น่าเลยไม่ควรเลยจริงๆไม่น่าออกมาจากถิ่นหากินเลยอูนี่ถ้าเราไม่ออกมานะใครก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ฮะ เจ้านกน้อยเมื่อกี้ เจ้าว่าอยู่ที่ไหนนะ ที่ว่าเจ้ารอดจากกรงเล็บข้าได้
ตรงที่ไกลๆนู่นนะจ๊ะที่โล่งๆที่เต็มไปด้วยก้อนดินไถนู่น นั่นน่ะ
นี่เจ้าหมายความว่าถ้าเจ้าอ่ะได้ไปอยู่ที่นั่นแล้วล่ะก็พญานกอย่างข้าจะจับเจ้ากินไม่ได้งั้นเหรอ ฮะ
ใช่จ้ะใช่
ไอ้ลูกนกน้อย เจ้าพูดจาโอหังนัก ถึงเจ้าอ่ะจะอยู่ตรงไหนอ่ะเจ้าก็ไม่รอดตายไปได้หรอก ไม่มีใครเคยพ้นกรงเล็บพญาเหยี่ยวอันแหลมคมของข้า
แต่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 แม่นกจ๋าบอกว่าถ้านกมูลไถอย่างพวกเราอยู่กับก้อนไถในนาก็จะปลอดภัยเหมือนอยู่ในวอลโว่เลยนะจ๊ะ
คำอธิบายของนกตัวกระจ้อยร่อยเป็นเหมือนคำท้าทายและธรรมดาของผู้ยิ่งใหญ่มักทนการท้าทายไม่ได้
<laughs> ลองดูกันก็ได้เจ้านกน้อยข้าจะพาเจ้าไปปล่อยในนาที่มีก้อนดินไถของเจ้า ดูสิเจ้าจะหนีข้าไปไหนพ้น
พูดเสร็จเหยี่ยวนักล่าก็พาเจ้านกมูลไถหวนกลับไปยังทุ่งนาอีกครั้ง
คราวนี้แหละเจ้านกน้อย ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าจิกกินซะกลางทุ่งนานี้เลยน้อยบังอาจมาท้าทายพญาเหยี่ยวอย่างข้า
เมื่อถึงถิ่นที่อยู่นกมูลไถก็ถูกปล่อยลงบนดินก้อนไถกลุ่มหนึ่ง เหยี่ยวนักล่าก็รีบบินทะยานขึ้นไปอยู่บนเบื้องสูง
เจ้านกน้อยรีบหายใจเร็วเข้าก่อนที่จะไม่มีโอกาสจะหายใจอีก <laughs> เกิดมาเป็นเหยื่อจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นหรอกเอาฮึบ
เมื่อโผขึ้นสูงได้ระดับพญาเหยี่ยวนักล่าก็ตีลังกาพุ่งดิ่งลงมายังนกมูลไถบนพื้นดิน ยิ่งใกล้ก็ยิ่งทวีความเร็วมากขึ้น นกมูลไถเตรียมตัวพร้อมอยู่บนก้อนดินซึ่งมันคัดเลือกไว้อย่างเร็วแล้วยืนตัวแข็งเหมือนตกตะลึง ความเร็วที่โฉบลงมานั้นเร็วเหมือนดาวตก แต่ฉับพลันทันใดนั้นเองลูกนกมูลไถก็กระโดดหลบไปใต้ก้อนดินไถอย่างรวดเร็วตามธรรมชาติของมันที่มีมา นักล่าเมื่อยั้งไม่ทันก็ถลายเข้ากระแทกก้อนดินไถอันแหลมคมสุดแรงเกิด เลือดพุ่งทะลักออกจากร่างปักคาก้อนดินไถอย่างสิ้นฤทธิ์ พญาเหยี่ยวดิ้นพลัดพรลาดได้อีกไม่นานก็สิ้นลมหายใจมอดม้วยมรณาไม่ได้ยินคำรำพึงส่งท้ายของเจ้านกมูลไถอีก
<laughs> อุบายลวงศัตรูเมื่อครู่นี้เป็นสิ่งที่บิดามารดาสอนเรามา แม้เราเคยดื้อรั้นแทบม้วยมรณา รู้ตัวก่อนก็ไม่มีสายสหายเอ่ย
เมื่อจบเทศนาสกุณีคติชาดกแล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจประทานโอวาทมิให้ภิกษุไปในที่อโคจรโดยประมาทอีก พญาเหยี่ยวได้กำเนิดเป็นพระเทวทัต ส่วนนกมูลไถเสวยพระชาติเป็นเราตถาคตชนี้แหล